ขอก้าวถึงคนไทย เดินไพ่อยู่ในป่า ย้อนได้ยินคำสาการทำทานเธอนี่ก็เลยได้ในหลวงหา ขอแต่ป่า โปรดเบิ่งคอยดูเพื่อให้องค์สันตามอบทานวันนี้ ดีหรือหายตัวของเขาสิได้เพิ่ง หลายคนมามองเบิงโปรดสงสารลูกด้วย ให้บุญช่วย แม่นดังเขา ในยาม นี้ พี่น้องเอ๋ย มือนี้ได้เดินทางมาหอหนทางไฟผ่านย่ามไก่บ้านเข้าสู่ไพ องค์พระเวทได้ผ้ามิ่งเมียแพงพร้อมกันหาซาลีผ่านกายทางมา เอาลาท่านพามทั้งหลาย ตัวของเขาน่ะได้ยินว่า องค์พระเวทแห่งเมืองศรีพีน่ะท่านเป็นคนใจบุญ บำเพ็ญทานบารมี ชาวบ้านชาวเมืองน่ะเขาไปขออย่างอ่ะก็ขอได้ดังใจ
จริงเลยท่าน
ตัวของเขาน่ะก็เลยว่าสิไปขอแก้วแหวนเงินทองจากพระองค์ พวกท่านคิดว่าจังไหนกัน
นี่ท่านพราหมณ์ทั้งหลายส่วนตัวของเราน่ะได้ยินว่าองค์พระเวทถึงไล่จากเมืองในท่านพราหมณ์
แม่นจังสั้นติท่าน
และได้นำทรัพย์สมบัติจากเมืองสีพี่เนี่ยแจกจ่ายตามรายทางแก่ชาวบ้านในท่านพราหมณ์
แจกจ่ายตามรายทางพ่อ
พี่ว่ารีบเดินทางกันเถอะน้องลาไป
และที่สำคัญสำคัญในท่านพราหมณ์
เดี๋ยวสวยมากไม่ติดคำทางได้น้องลา
องค์พระเวทกำลังเสด็จผ่านมาทางผีในท่านพราหมณ์
ผ่านมาทางพี่พร้อม
แม่นละ
เขาอย่ารอสายแล้วไปลัดทางคนไป
เอามาสิ ออกจากเมืองมาไหนบ่ท่านไก่เลยมองเบิง คือมีภาพนางเฝ้าค่อยถ่ายอยู่ทาง นี่พวกภาพพม่าทำการอย่าง ขวางทางเสด็จของเขาหลังมาสิฮะ
เขาอาจจะมาส่งทางพวกเราก็ได้นะเพคะ
ท่านพาม นี่พวกท่านเป็นอย่างที่ได้มาขวางทางขบวนเสด็จของเราเหรอฮะพวกท่านมิถุระอีอย่างกันหรือ
ไอ้บังคมพยาค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ คือพวกของฉันนะเป็นพราหมณ์มาจากเมืองไกลแสนไกลพระยาค่ะพระองค์
แม่นละพระองค์
คือพวกผมฉันน่ะได้ยินข่าวว่าขบวนเสด็จสิพานมาทางนี้ แล้วก็พระองค์น่ะได้นำเงินทองน่ะแจกจ่ายแก่ชาวบ้านตามรายทาง
แม่นละพยาค่ะ
พวกผมฉันก็เลยอยากได้แก้วแหวนเงินทองสนองพระยาค่ะพระองค์
มีเหลือจากน้อยบ่พยาค่ะพระองค์
นมแด
เพคะ
แก้แหวนเงินทองของเรายังบอสมบัติของเราเนี่ยยังมีบอ
สมบัติบ่ยั่งเพคะยั่งแต่แต่สรพงษ์
โอ้ย
โว้ย
มันคนละอย่างเลยพระสนม
หาขัวทองมึงเพิ่นว่านี่สมบัตินี่สมบัติพระสถานมันบ่แม่นสมบัติเมธานี คือมึงแจกให้ผู้บ่าวน้ำทางหมดแล้ว เปิดแล้วเพคะยั่งแต่ลาดสลดเก้าเก้าขั้นนี่ล่ะเพคะ
เบิร์ดระบอลมแด้
เพคะ
ท่านพาเมย
พยาค่ะ
สมบัติพัตฐานแก้วแหวนเงินทองเขาก็ได้แจกใจกับคนถูกคนยากขางทางเบิร์ดละล่ะคือสิ่งผมไม่ยังให้พวกท่านดอก
พระองค์พระยาค่ะถ้าจังสั้นพวกม่อมฉันขอราชรถได้บอกพระยาค่ะพระองค์
แม่แล้วพระยาค่ะพระองค์
ประทานเถิดพระยาค่ะ
สงสารพวกผมฉันเถิดพระยาค่ะตอนนี้นะพวกผมฉันเดินทางมาไกลไกล
เมนละพระยาค่ะ
ขาก็เจ็บคนพิการก็มีพระยาค่ะพระองค์
เอาพวกพราหมณ์ทั้งหกทั้งเจ็ดพวกเจ้าพิการซะบ่
แมนละพระสนม
พิการละพระสนม
หน้าตาล่อๆขาพิการใส่ยางมันกระดู
แมนละพระสนม
โอ้ยมึงเนี่ยขาพิการมันทุกคนนาเลียตนพระองค์เพคะ
มาในต้มแดง
สร้างเป็นที่น่าสงสารแล้วกันท่านเนี่ยเขาโหลดเพคะเขายางมาได้เพคะ
กันหาชาลีลูกของพอและพวกเจ้าสองคนสิวาจังใดกันลูกฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะกันหากับชาดียางเอากระไดพะยะค่ะเสด็จพ่อบนางราชรถกระไดพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ถ้าเจ้าสองคนว่าเช่นนั้นแล้ว นี่ท่านพา เราจะประทานราชรถให้แก่พวกท่านกันแล้วกันนะ ท่านจงมารับราชรถกลับบ้านของท่านเถิด
เป็นพระ เป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
พากันมาเอาเลยพอรูปรอ เอาไปได้ฉันยังทรงยากอยู่ ไปไปไป
เบิ้งขอตะนมแด่เด้อ
เซิร์ตามสบายพวกเจ้าสิเลยเอาแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่คือว่าขาพิการ โอ้ยหมาสี่แม่มึงไอ้ตัวกูตัวนี้แม่ พระองค์เขาตัวเพคะ
เอาล่ะมาสิ พี่ว่าเสียเวลาก็โดนแล้วเขาเรียกออกรีบออกเดินทางไปเขาวงกตกันเถอะน้องลาป่ะ
เชิญเสด็จพะยะค่ะขอพระทัยหลายๆพะยะค่ะเชิญเสด็จพะยะค่ะ สมหัวใจเราเขานี่ โตของเฮาได้ของดีคืนบ้านนอเฮือนเก่า คือจังองค์พระบาทเจ้าท่านให้บัตรกล่าวขอ ยามเมื่อได้พบพ่อ องค์ท่านบ่มีขีด บอกว่าเป็นผลทานแก่เฮาวันนี้ เงินคำแก้วท่านไปเมื่อทุกอย่าง ของที่มีต่างๆพระองค์ท่านดอกเรียบร้อย บ่มีดอย ดอกเดืองทาน ในยาม นี้
พระเวสสันดรพร้อมพานางมาซี่ตอนนี้